นี่ครับทุกคนเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับกลางรับ CDM ตัวนี้ค่าพลังโคตรเดือดครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเอมานูเอลเปอร์ตีให้ดูกันนะครับก็เป็นหนึ่งในกลางรับที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกม FC Mobile นะตัวนี้ ก็จากร่างเก่าๆนะครับที่ผ่านมาเปอร์ตีเนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าชนหนักนะครับเข้าปะทะเดือดนะตัวนี้ ชอบเข้าชนครับ จะคล้ายๆวิเอล่านะตัวนี้นะแต่ว่าจะตัวเล็กกว่าวิเอล่านะครับ ก็สลับเปอร์ตีตัวนี้นะครับมาเป็นร่างใหม่นะ OVR 112 ครับผมอัพเม็ดส้มเทน30 ก็จะเป็น 117 นะครับ นี่มากับการอัพ skill แบบใหม่เลยนะตำแหน่งรองครับมี LB นะครับตรงนี้ เล่น LB ได้โดยที่ OVR ไม่ลดนะครับโคตรดีตรงนี้ ส่วนสูง 185 ครับน้ำหนัก 79 เท้าเป็น 53 นะครับตัวนี้นะ นี่ครับเป็น CDM นะครับที่วิ่งไวมากเลยเข้าชาร์จถึงตัวโคตรไวครับไส้ในตามนี้เลย ยิงไกลใช้ได้ครับส่งบอลนี่ถือว่าดีเลยครับตัวนี้ นี่ครับการประกบให้มาโคตรเยอะการ tackle แบบยืนครับเยอะมากๆแล้วก็การรับรู้ครับโคตรเยอะนะทะลุ200เลยครับพวกนี้ แล้วก็นี่ครับความแข็งแรงนะให้มาที่195นี่ครับแล้วก็ความก้าวร้าวครับ168นะประมาณนี้เลยความว่องไวครับถือว่ากลางๆครับไม่ได้เยอะ คุณสมบัติครับมีเน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ work rate เป็นสูงสูงก็เปอร์ตีตัวนี้นะครับเด่นในโหมด manager มากๆเลยนะเมเนโคตรเก่งครับแล้วเปอร์ตีตัวนี้ใน head to head จะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับ let's go มาแล้วครับทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะก็นี่ครับหน้าเข้าเกมใหม่โคตรเท่ครับอัปเดตมาใหม่นะเฟี้ยวจัดครับ โอ้ทุกคนฝั่งตรงข้ามเขาไม่เล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเล่นเกมใหม่ก็ได้ครับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เล่นนะ มาครับทุกคนและตอนนี้ผมมากับเกมใหม่ละผมเข้ามาในเกมใหม่แล้วครับ ก็สลับเปอร์ตีนะครับ ผมลองอัพมา2แบบแล้วนะทั้งอัพโล่แล้วก็อัพกล้ามนะครับ ก็ถ้าอัพกล้ามนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเข้าบอลโคตรเดือดครับเพราะมันบวกความก้าวร้าวมาให้ด้วยนะครับ ก็จะแบบเขาเรียกอะไรอะ วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับแต่ถ้าอัพโล่เนี่ยจะมีการยืนดักบอลเนี่ยครับ คือจะทิ่มบอลแบบนี้เลยนะเข้าบอลโคตรขาดครับเปอร์ตี โอ้แต่ลูกนี้ครับ R9 2 เมตรละ นี่ครับทุกคนสำหรับเปอร์ตีนะครับถ้าสังเกตดูนะเขายืนประกบตัวกองหน้าเลยนะครับ นี่ครับจังหวะเข้าบอลนี่ไง แซะบอลโคตรดีครับเปอร์ตี นี่ครับ พยายามตามแซะตลอดแต่ที่เห็นได้ชัดนะครับคือการประกบตัวนะยืนประกบกองหน้าฝั่งตรงข้ามดีมากครับสำหรับเปอร์ตีตัวนี้ อิสโก้ครับจ่ายมา นี่ครับสังเกตดูนะเปอร์ตีครับประกบกองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นกอง A CDM ตัวเดียวนะครับ CDM เดียวเนี่ยเปอร์ตีก็คือจะไม่ค่อยเติมสูงนะครับ จะคอยดักบอลนะแล้วก็ประกบตัวกองหน้าครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่น CDM คู่นะเปอร์ตีเติมยับเลยครับตัวนี้เติมโคตรสูงครับเติมเข้ากรอบเขตโทษเลยนะบางที นี่ครับอย่างจังหวะนี้นะ นี่จะมีจังหวะแบบนี้แหละครับเติมขึ้นมาเชื่อมเกมนะ ประมาณนี้ครับ ลูกนี้ครับอาร์นายครับปัดจ่อ ก็สลับเปอร์ตีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แบบผมโคตรแนะนำเลยนะสำหรับใครที่ขาด CDM ตัวเก่งๆก็อยากให้มาเปอร์ตีได้ครับสลับกิจนี้ ก็ใช้800จิ๊กซอว์นะครับในการแลกก็ถือว่าจับต้องได้ครับไม่ได้แพงอะไรมาก ใช้ได้เลยครับคือตัวมันเก่งมากเลยนะเปอร์ตีเนี่ย เก่งทุกร่างครับ และที่สำคัญคือเป็นตัวที่จ่ายบอลดีด้วยนะเปอร์ตีนะครับ จ่ายบอลสั้นดีมากตัวนี้100ครับ นี่ครับเปอร์ตีนะ มันจะมีจังหวะแบบนี้แหละครับ ทิมบอลไวมากครับเป็นตัวที่เข้าถึงเนื้อถึงตัวดีครับ นี่ไงแบบนี้ครับ ชนทีเดียวหลุดนะครับเปอร์ตีตัวนี้ ไปแล้วครับแล้วอาร์นายอีลาสมาหลุดละ นี่ครับเปอร์ตีก็ประกบกองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับถ้าสังเกตดูนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการอัพโลครับเดี๋ยวเกมต่อไปผมจะลองอัพกล้ามมาให้ดูนะครับ ที่จริงผมก็ลองเล่นมา2แบบแล้วแหละ แต่นี้คือผมจะแบบ ยอมใช้เพชรนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะว่าอัพกล้ามกับอัพโลมันต่างกันยังไงนะครับ การอัพโลก็ประมาณนี้เลยครับก็คือแบบไม่ค่อยเติมสูงนะแล้วก็เข้าบอลไม่ได้พรวดมากครับส่วนมากจะเป็นการดักบอลแล้วก็ตามประกบตัวนะครับ ส่วนการอัพกล้ามครับเดี๋ยวรอดูเลยเข้าชนโคตรเดือดครับตัวนี้ ก็คือมันอัพได้2แบบนะครับตัวนี้นะ นี่ครับเปอร์ตี แย่งบอลจากเท้าดีมากนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบทิ่มบอลไวมาก เอาอันนี้ผมเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย มาครับทุกคนตอนนี้เราก็มากันในเกมที่2แล้วนะครับ ก็เกมนี้นะครับผมเปลี่ยนสไตล์ของเปอร์ตีนะเปลี่ยนมาเป็นอัพกล้ามแทนครับ แล้วเปอร์ตีตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับถ้าอัพกล้ามเนี่ย stat การเล่นเกมรับมันก็จะลดลงมาจากการอัพโล่นิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือความแข็งแรงนะ ให้มาโคตรเยอะครับถ้าอัพกล้าม แล้วลูกนี้ครับอุ้ยอานายทันอานายโอ้โหแม่งชนคางครับทุกคน นิดเดียวครับ เบคแฮมครับ เบคแฮมเข้ากลางมาแลมพาร์ดอุ้ยเปอร์ตีไม่ได้โชว์ซีดานเอาให้นะครับลูกนี้ เอาวันนี้จ่ายไม่ดีเองครับ นี่ไงเดี๋ยวเปอร์ตีได้โชว์ละ ซัวเรสครับ ออกข้างมาที่ซาฮา ซาฮาเปิดเข้ามาครับลูกนี้ไม่มีอะไรครับติดซีดาน เอาโดนชนครับ นี่ไงซัวเรสโดนทิ่มไปครับ นี่ครับเปอร์ตีดูดิ มันชนกระเด็นเลยนะครับพออัพกล้ามเนี่ย โคตรเดือดครับมาดิมาดินี่ครับ ไม่ได้เอ้ยอาร์นายยังได้ครับลูกนี้แล้ว power shot เลยละกัน power shot เรียบร้อยครับอาร์นาย แลมพาร์ดครับก็จากเมื่อกี้นะครับถ้าสังเกตดูนะเปอร์ตีเข้าบอลโคตรโหดครับคือมันชนแลมพาร์ดล้มเลยอะดูดิเนี่ยครับแย่งบอลจากเท้าดีมากชาโนกูก็คือบอลหลุดเท้าเลยครับ แล้วอาร์นายมาครับลูกนี้อีลาสมาเอ้าสิทธิ์มัลดินี่ครับ ผมคิดว่าเขาจะเข้าพวดไงผมเลยกด skill นะ กะพลาดครับผิดคาดไปนิดนึง ซาครับเปิดเข้ามา ส่วนเลยครับโอ้โห มาดิครับมาดิครับ คานปรับ AI แล้วนะครับโคตรเหนียวตัวนี้ นี่ไงโยนมาครับเปอร์ตี นี่ครับอาร์นาย ครับแทงมาให้ปาแปงปาแปงครับเลนมาลูกนี้แล้ววิ่งฉี่แล้วยิงโอ้โหโดนลิเซ่ครับชนล้มเลย แลมพาร์ดครับ มาที่แกเรตเบล เบลครับ นี่ไงเจอเปอร์ตีดูดิครับคือมันเข้าบอลคาเท้านะครับตัวนี้ บอลติดอยู่ตรงเท้าคือเปอร์ตีมันชนพังหมดนะครับนะ ชนยับเลยครับตัวนี้ ไปกันต่อครับชาโนกู สวยครับเบเคนบาวเออร์เก็บได้เปอร์ตีครับมาที่กุลิต กุลิตครับ จ่ามาที่อาร์นาย ซีดานครับวิ่งแล้ว อาร์นายครับแทงไม้ซีดานโอ้โหเสร็จอีบาเนสครับอุ๊ยอาร์นายครับแย่งมาได้เอาเป็นฟาวครับลูกนี้ <coughs> นี่ไงสวยเลยครับนี่ไงดูดิครับเปอร์ตีคือมันเข้าบอลไวจัดนะครับตัวนี้ เข้าบอลโคตรเร็วครับเปอร์ตี เข้าถึงตัวไวมาก ถ้าเกิดว่าเทียบกับกองหลังเนี่ยตัวที่เข้าถึงตัวไวก็คือจะเป็นแบบพวกวิดิกนะครับ กด hard tackle เข้าถึงตัวไวมากนะวิดิกปาแปงครับโอ้โหยิงแป๊กครับลูกนี้ มาครับ แกเรตเบล เบลครับมาที่ซัวเรส เฮ้ยเอ้าผมวิ่งชนกันเองกองหลังผม มาดิครับเฮียโร่ นี่นะครับเปอร์ตีก็คือลงมาช่วยเกมรับถึงในกรอบเขตโทษเลยนะขึ้นสุดลงสุดครับตัวนี้โคตรดี นี่ครับ มาที่ปาแปง ปาแปงครับโอ้โหไม่ผ่านมัลดินี่อีกแล้วมัลดินี่คือมันอ่านเกมดีนะครับตัวนี้ มาครับ ชาโนกูมาที่ซัวเรสครับ เอา เปอร์ตีผมเข้าบอลไม่โดน ซัวเรสครับ ซัวเรส ซัวเรสนี่ไงเปอร์ตีครับแซะ เปอร์ตีครับนี่ครับ ดูดิคือเกมรับมันก๊อตมากนะครับตัวนี้โคตรโหดครับเปอร์ตี ชอบจัดครับตัวนี้นะ แล้วคือราคามันจับต้องได้ครับ800จิ๊กซอ ก็จัดว่าดีเลยทีเดียว ไปครับแล้วกุลิตโอ้โหไม่ได้ครับกะจะต่อบอลสวยๆ ถ้ายิงแต่แรกก็คือเข้าแล้วครับไปครับแล้วเปิดมาให้เบคเคนบาวเออร์ไม่ได้ครับ เหมือนจะได้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับได้เปิดอีกครั้งหนึ่ง เล่นสั้นมาที่ปาแปงครับ ไหลมาให้เดลเปโลเดลเปโลก็ปัดจ่อเรียบร้อยครับไม่เหลือ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเอมานูเอลเปอร์ตีตัวนี้นะครับคือเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะเรื่องเกมรับครับเกมลุกก็เติมขึ้นไปเชื่อมเกมจ่ายบอลได้ครับตัวนี้ไม่ได้แย่ครับจัดว่าดีนะ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าจะต้องการแบบ CDM ที่ช่วยเกมลุกได้นะครับผมมองว่ามาเป็นยาย่าตูเล่ตัวนี้นะครับ เหมือนจะดีกว่านะถ้าเกิดว่าต้องการที่แบบเอามาจ่ายบอลนะครับ นี่ครับถ้าเทียบ stat กันนะตูเล่คือจะมีการส่งบอลที่ดีกว่าครับแล้วก็การยิงไกลที่ดีกว่า ประมาณนี้ครับไส้ในตูเล่ครับประมาณนี้เลย นี่ครับคือจะมีการส่งบอลที่ดีกว่านะครับใครที่ต้องการ CDM ที่เติมเกมลุกเนี่ยก็เล่นตูเล่ได้ครับส่วนเปอร์ตีนะครับตัวนี้เรื่องเกมรับเนี่ยโคตรโหดครับเปอร์ตีใครต้องการ CDM เกมรับนะครับเปอร์ตีเนี่ยผมว่าเป็นโนหนึ่งของเกมตอนนี้นะครับ นี่เลยก็คือ stat มันเวอร์มากนะครับทะลุ200เนี่ยหลายช่องเลยนะครับดูดิ ความแข็งแรงความก้าวร้าวโคตรเยอะครับเปอร์ตีตัวนี้ คือมันเดือดมากนะครับ มาก็สรุปเลยนะครับสำหรับเปอร์ตีตัวนี้นะใครที่ต้องการเล่น CDM เดี่ยว CDM คู่เปอร์ตีรับจบเลยครับใช้ได้หมด แล้วก็สำหรับ CDM เดี่ยวนะครับใครที่ต้องการตัว CDM ที่แบบไม่ต้องเติมเยอะนะครับคอยประกบตัวแล้วก็ดักบอลเก่งๆนะครับ มาอัพ2อันนี้นะครับอัพเป็น DM 2อันนะครับแล้วก็ Box to Box 2อัน และอีกแต้มหนึ่งก็มาอัพโล่ได้นะครับตรงนี้ ก็จะได้ในเรื่องของการดักบอลนะครับที่ดีมากแล้วก็การ tackle นะครับที่โคตรดีเลย แล้วก็นี่ครับ ส่วนใครที่ชอบกด hard tackle นะครับวิ่งเข้าบอลเดือดๆกดปุ่มเขียวค้างวิ่งเข้าใส่นะครับ นี่เลยผมแนะนำให้มาอัพสภาพร่างกายครับตัวนี้ ได้ความแข็งแรงแล้วก็ความก้าวร้าวแล้วก็สมดุลเพิ่มเข้ามานะครับก็คือจะให้เปอร์ตีเนี่ยชนล้มนะครับชนกระเด็นชนพังหมดนะครับตัวนี้เบียดได้ทุกตัวครับชนพังหมดโคตรโหดครับเปอร์ตีก็แบบมีพลังแฝงนี่ด้วยนะ เน้น tackle ครับก็สำหรับผมนะส่วนตัวผมนะครับที่ผมชอบนะก็อัพกล้ามครับชอบมากๆเลยตัวนี้ ผมก็ลองอัพมาทั้ง2แบบแล้วส่วนอัพส่งนะครับ อัพส่งเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับสำหรับเปอร์ตีเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือน box to box เลยนะครับเติมขึ้นสุดลงสุดนะผมก็มองว่า CDM นะครับเล่นเกมรับไปเหอะ เกมลุกก็ปล่อยให้พวกกองหน้าปล่อยกองกลางเล่นกันไปนะครับพวก CM นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเอมานูเอลเปอร์ตีชอบกดไลค์ใช่กด sub ให้ผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับนี่ครับผมว่าจะเล่นอาริซอนให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ